สวัสดีครับ พบกับรายการ WelaDev ครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาสอนดึงราคาหุ้นนะครับด้วย Python เพียงแค่ 3 บรรทัดนะครับ มาดูกันนะครับว่าทำยังไง โดยตอนนี้นะครับเราอยู่ใน Google Colab นะครับ ซึ่งใครอยากจะเล่นตามเนี่ยครับก็สามารถ search Google Colab ได้เลยเนาะ แล้วก็เปิดโน้ตบุ๊กใหม่มาเล่นด้วยกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือว่าเริ่มจากนะครับเราก็จะลงตัว library yfinance ก่อนเนาะนะครับ pip ครับ install ครับ yfinance นะครับ y นี่ก็คือรอนะครับ โอเคครับแล้วเราก็สร้างกล่องโค้ดใหม่เนาะด้านล่างนะครับ เริ่มจากเราจะดึงราคาหุ้นตัวไหนนะครับ วันนี้ผมเลือกเป็น K-Plus นะครับ ซึ่งเขาไม่ได้อันนี้เนาะไม่ใช่ financial advice นะครับ ก็คือว่าเพื่อการศึกษานะครับ ผมแค่เลือกหุ้นตัวนี้มาเฉยๆเนาะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับ มาเริ่มจากอันนี้กันเลยครับ ดึงข้อมูลหุ้นเนาะนะครับ เราก็ import ก่อนครับ import นะครับ yfinance นะครับ ก็มาเลยกัน โอเค อยู่นี่ ให้ชื่อว่า as yf นะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ kbank นะครับ สร้างตัวแปรหนึ่งขึ้นมานะครับ ชื่อว่า kbank เนาะ แล้วเราก็จะ trigger นะครับ เอา kbank เนี่ยครับ trigger ข้อมูลของหุ้น kbank เนาะ เดี๋ยวผมอธิบายซ้ำแต่ว่าเรา yf dot trigger ครับ แล้วก็ serial กลับมานะครับ มันต้องมันจะมีจุด bk ด้วยนะครับ ลืม โอเค ผมได้ดึงข้อมูลของ KBank เนี่ยครับ มาใส่ไว้ในนี้ใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วผมก็ให้เก็บในตัวแปรชื่ออะไรครับ ชื่อ KBank อ่ะ แล้วตอนนี้เราทำอะไรกันต่อครับ เราก็จะขอดูข้อมูลใช่ไหมครับ ก็ตัวแปรชื่อ KBank นะครับ KBank นะครับ .info ครับ เรากดรันปุ๊บ มันก็จะขึ้นข้อมูลหมดเลยครับ symbol คืออะไรนะครับ มีข้อมูลอะไรบ้างเนี่ย มีนะครับ มี phone number ไว้เนาะ มีเว็บไซต์ด้วยเนาะนะครับ มี description บอกนะครับว่าบริษัทนี้ทำเกี่ยวกับอะไร โอเค ซึ่งตอนนี้สิ่งเราต้องการคืออะไรครับ ราคาหุ้นใช่ไหมฮะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายปุ๊บนะครับ เอา current price นะครับ กด enter ครับ นี่ครับ แค่นี้เองครับ 3 บรรทัด เราได้ราคาล่าสุดของหุ้น KBank มาแล้วครับ ซึ่งจริงๆคลิปมันจบแค่นี้แหละครับ 3 บรรทัดนี้นะครับ ถ้าอยากเล่นเพิ่มล่ะ เอ้ย ผมอยากพอดกราฟทำไงดีครับ ผมเพิ่มกล่องโค้ดใหม่กล่องโค้ดหนึ่งเนาะนะครับ แล้วผมว่าพอดกราฟดีกว่านะครับ เราก็ใช้นะครับ KBank เหมือนเดิม dot history ครับ period นะครับ period pr period เอาสัก 1 เดือนนะครับ 1mo เนาะ ก็ได้ราคามานะครับ ก็คือว่าราคาใน 1 เดือนเนาะ ถ้าตรงนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อย่างเช่นผมอยากได้ one year นะครับ นะครับ ก็จะได้ราคา 1 ปีมาเนาะสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับ ว่าแบบมันทำอะไรได้บ้างเนาะ เราก็ลองใส่มั่วๆไปนะครับ แป๊บนึงนะ ผมลองใส่มั่วๆก่อน อย่างเช่น อะไรที่มันไม่ควรมีอ่ะ D3 อะไรอย่างนี้ มันก็จะขึ้น suggest มานะครับว่านี่นะครับ one day 5 day นะครับ1 month 3 month 6 month นะครับ หรือว่า max ก็มีเนาะผมลองสัก one year นะครับ แล้วผมก็กด ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ราคามาแล้วนะครับ 1 ปีย้อนหลัง ถ้าอยากพอดกราฟนะครับ ถ้าอยากพอดกราฟเนาะนะครับ เราไปลง library เพิ่มนะครับ ปิ๊บครับ install ก็ข้างบนมาเลยนะครับ เล่น pandas กันดีกว่านะครับ pandas นะครับขออนุญาตกดใหม่นะครับกดรันใหม่อีกรอบหนึงปึ๊บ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 ตอนนี้เราได้ลง pandas แล้วเนาะแล้วก็ dot ครับ แล้วก็ plot คิดว่าเป็นไงนะครับเราจะพอดกราฟให้เรา นี่นะครับ ก็จะพอดกราฟให้เนาะนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเอาทุกอันมาพอดเนาะ เราอยากได้แค่โค้ดนะครับ แค่แบบว่ามันปิดเมื่อไหร่เนาะ เดี๋ยวผมเอาพอดออกก่อนนะครับ โอเคครับ ถ้าเราอยากได้แค่กราฟเนี่ยที่มันพอดแค่แบบโค้ดนะครับ ราคาปิดต้องทำยังไงนะฮะ ก็คือว่าเราก็ใส่วงเล็บนะครับ แล้วก็โค้ดนะครับ ไม่ได้ import นะ โอเค ผมลืมโค้ดนะครับ ก็คือเอาอันนี้มาใส่เนาะโค้ดนะครับ แล้วก็ dot นะครับ plot อันนี้ก็จะได้ราคาที่เป็นราคาปิดมาแล้วนะครับเนาะ1 ปีย้อนหลังนะครับ ซึ่งเราสามารถเล่นกับตัวแปรอื่นก็ได้นะครับ อย่างเช่นว่าผมเอาโค้ดออกก่อนเปิดที่เท่าไหร่นะครับ open ผมก็จะใส่ open แล้วผมก็สั่ง plot นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้พอดกราฟไปแล้วเนาะต่อไปเราไปดู ถ้าเราอยากดูข้อมูลอื่นๆของหุ้นบ้างล่ะนะครับ ผมเพิ่มกล่องใหม่กล่องหนึ่งนะครับ ซึ่ง ลองดู เดี๋ยวผมจะให้ Colab ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็ดูว่าแบบมันมีอะไรให้เล่นบ้างเนาะนะครับ แต่ว่าอันนี้ลองอันนี้ก่อนครับ kbank นะครับ dot calendar นะครับ อันนี้ก็จะบอกครับ ex dividend date ก็คือว่าวันก่อนปันผลนะครับ ที่มันจะโชว์เครื่องหมาย XD เนาะว่าวันไหนนะครับ Revenue เท่าไหร่นู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ก็สามารถดูวันได้เนาะนะครับ แล้วก็ถ้าผมอยากดู static ล่ะอะไรอย่างนี้นะครับ มีอะไรบ้างอ๋อมีหลายอย่างนะครับ สามารถไปเลือกเล่นกันได้เนาะquarterly income statement อ่ะ อันนี้อย่างอันนี้ผมก็ดูแบบว่า income statement มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเราดูก็จะมี basic EPS เนาะนะครับ แบบว่าปันผลเท่าไหร่ต่อหุ้นนะครับ Net income นะครับกำไรสุทธิเนาะนะครับ ก็สามารถดูข้อมูลอื่นได้เนาะนะครับ จาก library ที่เราเอามาใช้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม ก็คือเดี๋ยวผมจะแปะ doc กับตัว Colab ไว้ให้ดูนะครับ ว่าเอ๊ะมันทำอะไรเพิ่มได้อีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ